สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊อ้วนชวนดื่มวันนี้เจ๊อ้วนจะทําเมนูผัดหมี่หรือผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กใช่ไหมเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเครื่องปรุงก็มีผักถั่วงอกคุยช่ายกระหล่ำปีจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะแล้วก็น้ํามะขามเปียกอันนี้เจ๊แช่ไว้นานแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็แล้วก็มีไข่แล้วก็มีแล้วแต่ตามชอบนะถ้ากระเป๋าหนักทุนหนักก็ใส่กุ้งปลาหมึกแล้วแต่ก็มีกระเทียมตำผงชูรสน้ำตาลก็มีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำปลาน้ำปลาด้วยนะคะ อ่ะเครื่องปรุงของเราพร้อมแล้วก็มีน้ําเนะปล่านะน้ําเปล่าไว้สำหรับล้างเส้นเดี๋ยวเราจะมาปรุงมาปรุงน้ำน้ำน้ำซอสก่อนนะอ่ะปรุงน้ํำซอสใส่ e. ซีอิ๊วดำซีอิ๊วใส่ซอสเมกเกี้อันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปใส่ซีอิ๊วขาวลงไปอย่าเพิ่งใส่เยอะนะเรามาเติมข้างนอกได้ ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาลงไปเครื่องพวกนี้มาเติมข้างนอกได้ใส่ชูรสใส่ชูรสใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปิ๊บก็ได้นะอาจจะใส่เยอะหน่อยนะน้ำตาลทรายเอาอย่างนี้หนึ่งช้อน น้ำตาลทรายใครชอบหวานชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวก็มาเติมเอาข้างนอกนะคนเอามาขามเอาออกนะนี่อันเนี้ยเอาออกได้ซีอิ๊วดำอยู่ไหนซีอิ๊วดำใส,ส่ซีอิ๊วดำลงไปถ้ามีซอสพริกก็ใส่ซอสพริกด้วยนะ ไอ้วนไม่มีซอสพริกซอสพริกไม่มีใส่ซอสพริกลงไปซีอิ๊วดำตามชอบนะถ้าอยากดำมากก็ใส่มากอยากดำน้อยก็ใส่น้อยอืมปรุงใส่ ใส่น้ำส้มสายชูด้วยน้ำส้มสายชูใส่ลงไปก็ใส่กะปริมาณเอาเดี๋ยวความเปรี้ยวเรามาเติมข้างนอกได้นะเราอาจจะบีบมะนาวเป็นชิ้นๆใส่ความเปรี้ยวลงไปอีกมือหนึ่งก็ถือกล้องอีกมือหนึ่งก็อันนี้จะ กล่อมๆนะใส่น้ำปลาลงไปอีกรู้สึกมันจะจืดนะใส่น้ำปลาลงไปใส่น้ำส้มลงไปอีกชิมดูแล้วเมื่อกี้เจ๊ชิมดูแล้วซีอิ๊วดำอาจจะแค่นี้ก่อนแล้วเราก็จะมาล้างเส้นล้างเส้น ล้างเส้นทําไมเราถึงล้างเส้นล้างเส้นเพื่อไม่ให้เส้นมันเกาะกันเอาเส้นแช่น้ําล้างเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเส้นเล็กเนี่ยแช่ลงไปก่อนนะเราก็กะปริมาณเราจะผัดหนึ่งจานสองจานนี่น่าจะได้สองจานนะเนี่ยแช่เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไป พริกป่นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกป่นใส่ลงไปในเครื่องน้ำซอสนะอย่าใส่เยอะนะคะพริกป่นมาเติมที่หลังได้พริกป่นเรามาเติมที่หลังได้เจ้าวันใส่แค่สองช้อนชาชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบหวานเราก็มาเติมที่หลังคนคนให้น้ำซอสมันเข้ากัน น้ำมันที่ผัดเราจะใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูเจียวก็ได้นะ่สิ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือกระเทียมแล้วก็คนชอบเนื้อหมูก็ใส่เนื้อหมูนะมีไข่มีผักขึ้นช่ายส่องงอกมะนาวแล้วก็เส้นที่เจเว้วนแช่แล้วใช่ไหมเส้นที่เจเว้วนแช่แล้วเราก็เอาเส้นล้างเส้นแล้วก็เอาออกมาใส่นี่ ใส่ลงไปเลยแล้วก็เอาน้ำซอสที่เราปรุงเนี่ยเทใส่ลงไปน้ำซอสนี่ถ้าเราตอนเราผัดแล้วนะตอนเราผัดน้ำซอสแล้วถ้ามันแห้งเราเติมน้ำทีหลังได้นะใส่น้ำซอสให้ท่วมใส่น้ำซอสให้ท่วมแช่ไว้เราไม่ใส่ เราไม่ต้องม่ตอนเราผัดเราไม่ต้องใส่หมดก็ได้อ่แช่น้ำซอสไว้แล้วนะเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือเส้นหมี่แช่น้ำซอสไว้แล้วคราวนี้เราก็จะมาเตรียมกระทะเตรียมกระทะตอนนี้กระเทียมก็เหลืองหอมแล้วนะกระเทียมก็เหลืองหอมแล้วแล้วก็จะตักขึ้นมาไว้ผัดเส้น ตักขึ้นมาไว้ตักขึ้นมาใส่ถ้วยไว้ตักขึ้นมาไว้ก่อนพักไว้ก่อนที่เหลือเราก็จะใส่ใส่ที่เราสิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยก็จะเป็นแล้วแต่นะหมูยอลูกชิ้นหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆนะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้มันหอม <c oughs> ผัดให้หอมเจวันเจวินกำลังทำคลิปลูกกำลังทำคลิปท <c oughs> ำคลิปทำคลิปผัดไทย เออกำลังทําคลิปผัดไทยเยวนกําลังทําคลิปอยู่ลูก เสร็จแล้วเราจะใส่ไข่ลงไปเลยก็ได้นะเออเดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ลงไปเนาะหรือจะตักขึ้นก็ได้เพื่อความสะดวกใส่น้ำมันเพิ่มน้ำมันน้อย ก็ไข่ก็ตีไม่ต้องไม่ต้องละเอียดเนาะเอาไข่ใส่ลงไปหยดซีอิ๊วขาวให้มันได้รสชาติเดี๋ยวมันไม่ได้ใส่แต่แรก ได้รสชาติหน่อยเนาะเดี๋ยวเราก็ผัดไข่ให้ไข่เป็นชิ้นชิ้นตอนนี้ไข่ก็จับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะจับตัวกันเป็นก้อนดีแล้วถ้าไฟแรงก็เบาปิดไฟลงนะ ไข่เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วถ้าใช้ไข่เป็ดจะจะดีกว่านี่นะอันนี้เป็นไข่ไก่แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ตักขึ้นพักไว้อ่ตาตักขึ้นพักไวต้ตอนนี้ก็สิ่งที่เราเตรียมไว้ก็พร้อมหมดแล้วนะกระเทียมไข่ลวนผักแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวที่ปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เอากระเทียมใส่ลงไปกระเทียมที่เราเตรียมไว้อะใส่ลงไปเนาะกระเทียมหรือหัวหอมก็ได้นะแล้วเราก็เอาเพราะกระเทียมมันสุกแล้วเราก็เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยกับปริมาณน้ําน่าจะพอดีกันถ้ามันไม่สุกนะหรือมันแข็งก็เติมน้ําได้นะอ่ะ ปล่อยให้เขาเดือดต้องดูปริมาณของน้ำด้วยนะว่าถ้าน้ำมันเยอะเราไม่ตักน้ำออกเราก็เอาเส้นใส่ไปอีกอันนี้เจะวันเพิ่มเส้นนะเพิ่มเส้นลงไปเริ่มสุกแล้วสซีอยวดำแล้วก็คือให้เส้นมันเหนียวนุ่มอย่าให้เส้นมันแข็งเช็คดู อเช็คดูเส้นเหนียวนุ่มเส้นเหนียวนุ่มแล้วเราก็ปิดปิดไฟเนาะอาจะอาจจะใส่เนี่ยใส่ตัวนี้ลงไปเพราะตัวนี้มันจะสุกยากใส่ตัวนี้ลงไปก็คือใส่กระดัปีลงไป เส้นเหนียวนุ่มแล้วล่ะเส้นจะไม่เกาะกันเป็นก้อนเดี๋ยวมันก็ปิดไฟได้เลยปิดไฟปิดไฟกระทะ ต้องใช้สองมือคนนะอีกมือหนึ่งถือกล้องมนะันก็เลยอย่างนี้ต้องใช้ซ่อมอีกข้างหนึ่งดับไฟไปแล้วนะดับไฟไปแล้วแล้วเราก็ใส่ขึ้นช่ายขึ้นช่ายตอนไฟดับแล้วเนาะใส่ขึ้นช่ายใส่ถั่วงอกตามปริมาณให้ดูพอหมอะพอควรอันนี้เจ้าวันจะ ลงไลน์แล้วก็เดี๋ยวเจ้าอ้นจะใช้สองมือคน